เป็นเรื่องที่ผมอะชอบทฤษฎีนี้มากๆทฤษฎีการทดลองพิสูจน์ว่ามีวิญญาณจริงๆไหมอะไรเงี้ยเป็นทฤษฎีหนึ่งในการที่ใช้พิสูจน์ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทฤษฎีนั้นๆเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าสี่เหลี่ยม ตำนานสยองขวัญสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับกลุ่มนักเรียนชายหญิงห้าคนที่ไปเที่ยวกันที่ภูเขาภูเขาแห่งหนึ่งแล้วกันเป็นภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะโดยกลุ่มนักเรียนชายหญิงห้าคนเนี้ยอยู่ในชมรมเดินเขาซึ่งห้าคนก็ได้ชวนกันไปเดินภูเขาลูกหนึ่งที่มีหิมะปกคลุมอย่างที่บอกในช่วงเช้าที่ทุกคนไปถึงภูเขาอะอากาศแจ่มใสมากเหมาะแก่การเดินขึ้นเขามากแต่พอช่วงเที่ยงๆเนี่ยหิมะมันก็เริ่มตกลงแบบปล่อยปลายปล่อยปลายจนสักพักก็กลายเป็นพายุหิมะในช่วงเย็นทั้งห้าคนจากตอนแรกที่เป็นแค่เพียงคนเดินเขาแปลสภาพตัวเองกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วมันก็มีหนึ่งคนในนั้นที่ดันประสบอุบัติเหตุโดยมีหินน่ะที่มันเกิดจากการพายุหิมะพัดลอยเข้ามากระแทกหัวจนทำให้ศีรษะแตกเสียชีวิตตรงนั้นเลยทั้งสี่คนที่เห็นว่าเพื่อนคนหนึ่งเสียชีวิตอะก็ต้องพากันเอาตัวรอดโดยมีคนคนหนึ่งในกลุ่มนั้นอะแบกเพื่อนที่เสียชีวิตไว้บนหลังจนทั้งสี่คนเดินไปเรื่อยๆไปเจอกับบ้านไม้หลังเล็กๆหลังหนึ่งแล้วกันซึ่งตัวบ้านไม้เนี่ยเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมทั้งสี่คนคิดในใจว่ารอดแล้วรีบเข้าไปในบ้านหลังนี้กันคือทั้งสี่คนเข้าใจว่ามันเป็นบ้านที่เขาเรียกว่าอะไรอะสร้างขึ้นมาเพื่อไว้ให้ผู้ประสบภัยเข้าไปหลบได้อะไรอย่างเงี้ยคือพอทั้งสี่คนเข้าไปในบ้านหลังนั้นก็ได้พบว่าเครื่องทำความร้อนในตัวบ้านเสียหายไม่สามารถใช้งานได้แต่ว่าออกไปก็อันตรายกว่าก็เลยเลือกที่อยู่ในบ้านหลังนี้ทั้งสี่คนได้วางร่างของเพื่อนที่เสียชีวิตไว้ตรงกลางเพราะว่าคงไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ศพเนาะแต่ก็ทิ้งเพื่อนคนนี้ไม่ได้เสร็จปุ๊บทั้งสี่คนก็คุยกันว่าจะทำยังไงให้เรารอดพ้นค่ำคืนนี้ไปให้ได้โดยที่ไม่หนาวแข็งตายอ่ะทั้งสี่คนก็เลยคุยกันว่างั้นเอางี้เราจะใช้วิธีการให้ทุกคนอ่ะแยกนอนคนละด้านของมุมนึกภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะศพอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วทั้งสี่คนก็อยู่แต่ละมุมห้องโดยทั้งสี่คนอ่ะจะผลัดกันนอนเพราะว่าคงไม่มีใครอยากนอนตัวติดกันหรือเบียดกันอะไรอย่างเงี้ยทั้งสี่คนจะนอนคนละมุมห้องโดยที่ทุกคนจะนอนก่อนแล้วคนที่หนึ่งจะเป็นคนอยู่เฝ้าจนผ่านไปได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงคนที่หนึ่งจะโดนไปปลุกคนที่สองทางด้านล่างมุมมุมซ้ายบนเดินลงมาด้านล่างนะจากนั้นคนที่สองก็จะยืนยืนเฝ้าคนที่หนึ่งหลับพอผ่านไปสองชั่วโมงคนที่สองเดินปลุกคนที่สามแล้วคนที่สามจะลุกขึ้นมาเฝ้าคนที่สองหลับเสร็จปุ๊บคนที่สามไปที่คนที่สี่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งพวกเขาอะอยู่ได้ถึงเช้าทุกคนไม่เอะใจอะไรจนกระทั่งกลับไปถึงที่ที่มหาวิทยาลัยของตัวเองเนาะที่ชมรมที่อะไรเงี้ยมันมีคนหนึ่งที่ทำหน้าเครียดเลยว่าพวกเรารอดได้เพราะว่าเพื่อนคนที่เสียชีวิตไอ้สามคนก็งงว่าเฮ้ยไอ้คนที่เสียชีวิตอะมันตายคนแรกเลยเราจะไปรอดได้เพราะมันได้ยังไงวะไอ้คนที่พูดขึ้นมาว่าเรารอดได้เพราะเพื่อนที่เสียชีวิตอะก็เอากระดาษมาหนึ่งแผ่นแล้วก็วาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาจากนั้นเขียนเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่ลองนึกภาพตามผมนะว่าจากคนที่หนึ่งวิ่งไปหาคนที่สองคนที่หนึ่งจะไปแทนที่คนที่สองคนที่สองวิ่งไปหาคนที่สามคนที่สามก็วิ่งหาคนที่สี่ คนที่สี่วิ่งไปมันต้องเป็นที่โล่งเพราะไอ้คนที่หนึ่งมาอยู่จุดที่สองแล้วทีเนี้ยไอ้คนที่สี่ไปปลุกใครให้เดินต่อเพราะมันทำอย่างนั้นอะทั้งคืนจนเช้าเลยรอดออกมาได้มันก็เลยได้บทสรุปกันว่าไอ้เพื่อนคนที่เสียชีวิตอะลุกขึ้นมาช่วยพวกเราเว้ยมันก็เลยทำให้ทั้งสี่คนห้าคนเนี้ยยังสามารถวนหากันครบรอบได้จนเช้า จบแต่จริงไอ้เรื่องนี้มันมีทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งก็คือว่าถ้าอยากจะสัมผัสกับวิญญาณมันจะดันตรงกับเรื่องนี้พอดีเลยก็คือให้นำสิ่งของหรืออะไรก็ตามแต่ที่สื่อถึงวิญญาณที่เราต้องการจะสัมผัสไว้ตรงกลางห้องจากนั้นให้เอาทุกคนถือเทียนให้คนที่หนึ่งจุดเทียนแล้วก็เดินลงมาคนที่สองแล้วก็เอาเทียนคนที่หนึ่งต่อให้คนที่สองแล้วก็คนที่หนึ่งดับเทียนตัวเองคนที่สองไปจุดเทียนให้คนที่สามแล้วก็ดับเทียนตัวเอง ทำวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆคือมันจะมีคนหนึ่งที่จะต้องโค้งหักสองรอบใช่ไหมเพราะคนมันจะไม่พอแต่มันมีเรื่องเล่าว่ากันว่าแรกๆอ่ะมันจะมีคนหนึ่งที่ได้หักสองโค้งเสมอแต่พอทำไปทำมาอยู่ดีทุกคนอ่ะหักแค่โค้งเดียวก็ก็เจอคนแล้วแล้วเนื่องไหมว่าเทียนอ่ะยิ่งทำไปนานๆเทียนมันยิ่งลดยิ่งยิ่งสว่างน้อยลงเรื่อยๆหลังๆก็จากเห็นหน้าจะเริ่มเห็นแค่แขนเพราะว่าเทียนมันสว่างเห็นแค่ระยะแขนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนั่นแหละถ้าคุณโค้งแค่โค้งเดียวไปสักสี่ครั้งอ่ะมันมันเป็นคำตอบไปแล้วว่าคุณเจอวิญญาณแล้วจบครับประมาณนี้